สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อแท้ Lenso นะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ Lenso RTG นะคะ ขอบ 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ สวยมากๆเลย ชุดนี้นะคะ กว้าง 9 ครึ่งนะคะ ออฟบวก 15 นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยางดีเซนตินะคะ 265 50 20 นะคะ ชุดนี้เป็นปี 20 ค่ะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยค่ะ ดอกยางหนาทุกเส้นเลยนะคะ นี่ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ล้อแท้ RTG ขอบ 20 นะคะ มาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่รออยู่นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ สวยมากๆเลย ชุดนี้ราคา 22,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ โอ้ย สวยจริงๆ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ มีหลายชุดให้เลือกนะคะ
โดนครับผมเพิ่งมาประกาศ ว่ามันมีข้าวเหนียวก็คือ
ชุดนี้เป็นยางใหม่ Bridgestone นะคะ เป็นยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone นะคะ 265 65 17 นะคะ ชุดนี้เป็นปี 22 นะคะ มาใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะเพิ่งมานะคะ เส้นสีคืออยู่ครบเลยนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ชุดนี้ราคา 16,000 บาทนะคะ ราคาพร้อมติดตั้งนะคะ ใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่ชุดนี้เพิ่งได้มานะคะ วันนี้นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะยางใหม่ป้ายแดง Bridgestone นะคะ 265 65 17 นะคะ เป็นปี 22 ค่ะ นี่ เส้นสีอยู่ครบเลย สวยมากๆเลย นี่ชุดนี้เป็นล้อแท้ RTG นะคะ ขอบ 20 สวยมากๆเลยนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ ตั้งอยู่ที่ปากทางห้องฮีนะคะอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่ เป็นล้อใหม่ล้อมือสองนะคะ ยางใหม่ป้ายแดงนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ นี่แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ นี่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ